สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องงามโชค Family นะคะ เสียอาบน้ำให้ อาบน้ำก่อนคนเก่งอาบน้ำถูตัวก่อนนะครับ เสียอาบน้ำให้น้องค่ะ อาบน้ำถูตัวให้น้อง อาบน้ำมาก็ฝนตกอีก <laughs> อาบน้ำมาก็เครืออีก โอ้โหโอ้โหโอ้โหถูตูดถูตูด ถูตูด ถูตูดถูตูด นี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นพระครูประกรรมนะคะที่บ้านเราเนาะนะคะที่คุณตาตุ๋ยก็มาทำพิธีเส้นไหว้ที่นี่นะคะ น้องช้างหลายๆเชือกเนาะนะคะที่เป็นตระกูลของเรานะคะ ไป เสียบอกกินน้ำอีกเหรอกินยังไม่อิ่มเหรอ เป่าอาบน้ำ ดูทำหน้า <laughs> ดูทำหน้าเข้าเอา ตีลังกาอีกยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ เสียแค่สะกิดนะคะสะกิดไม่ถึงกับเจ็บเอาไปปิด ไปทำอะไรนะ พี่เสียให้ไปปิดก๊อกปิดก๊อก ปิดก๊อกน้ำปิดก๊อกน้ำ ปิดก๊อกน้ำ ปิด โอ้เก่งแท้ว่ะรู้จักปิดก๊อกน้ำด้วย ฮะเก่งแท้รู้จักปิดก๊อกน้ำมาสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนลูก โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่ะยกมือขึ้นด้วยค่ะสวัสดีครับผมโอ้ สวยงาม โอ้โหโอ้โหโอ้ถูเลย ไปไปเข้าที่ไปลูกไป ไปลุกขึ้นเก่งมากพี่งามเก่งมากเลยโตแล้วเด้เดี๋ยวอาหลาก็ได้ไปเลี้ยงน้องแล้วเนาะไป ไป ไปกัน เนี่ยไป ดู เบื้องดากกระเปื้อน ทำอะไรลูก อ่ะ เออโยกอ่ะโยกชับชิงชับชับชิงชับอ่ะมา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  เออซ้ายขวาซ้ายเออ ซ้ายขวาซ้ายเออ เออเออ เออเออ เออ เออ เออเออเก่ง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 อ่ะพอเอาสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้เก่งมากเลยไป ไป พี่เสียให้รางวัล ได้ของกินเดินตามต้อยไปต้อยเลย ไป เอาถือมันแก้วมาให้แม่เหรอ ถือมันแก้วให้แม่เหรอ ให้แม่เปล่า ฮะเอามันแก้วให้แม่เอาให้แม่วะละให้แม่วะ ไหนมันแก้วให้แม่วะว้ายเอาเข้าปากตัวเอง <laughs> นึกว่าจะเอามันแก้วมาฝากแม่อู้ไอ้ลูกคนนี้นี่ ไอ้ลูกคนนี้นี่เนาะ เออ มาถึงที่บ้านแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วว้ายอาบน้ำตัวดำมาเลย บรรยากาศก็ จะฝนแล้วนะคะแม่ๆค่ะ ฝนจะตกแล้ว ดูชูงวงไว้ตลอดเลย อะไรอะงามฟินมากเลยเหรอ ฮะ ฟินมากเลยเหรอลูกเอ้ยนะ เอาแล้วนั่งแล้ว นี่ค่ะ อาบน้ำมา โอ้โหอาบน้ำมาทำงี้เลยเหรอ นี่กลิ้งเลยค่ะ ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห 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 เมื่อกี้พื้นปูนไง ถูไม่สบาย มาพื้นดินดีกว่า งามกล่าวไว้ ดูคุณพ่อ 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 เออ <laughs> คุณพ่อเริ่มออกฤทธิ์แล้ว คุณพ่อเริ่มสบายตัวแล้วเริ่มออกฤทธิ์แล้วนะคะ อือหือ อือหือ ดูทำหน้าเข้า ดูทำหน้าเข้า นี่ ฟินมาก ฟินมาก พี่เสียวยาให้ไม่วาดหักโคกแล้วค่ะตอนนี้ หักโคกแล้ว ไม่เป็นผลแล้ว ไม่เป็นผลแล้วโคกเนี่ย อ้าวพี่งามสวัสดีครับก่อน เออ พ่อเล่สวัสดีครับ เล่ครับผม เอาไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบ ยังไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบนะคะ ดูพี่เซียเอาหญ้าไปให้จะทำยังไง ดูนะครับผม เอาครับผม ครับ เนี่ยอันนี้คือแบบ ไม่ค่อยหิวเปล่าเลยแบบปฏิกิริยาแบบไม่ค่อยจะ นี่เท่าไหร่ ปกติเขานี่จะสวัสดีแบบโอ้โหสวัสดี น่ารักมากพ่อเล่สวัสดีสวยมากนะคะ เสียงนี่แบบก้องกังวานเลย เสียงก้องกังวานเลยนะคะ <laughs> ตัวดำอยู่คนเดียว สาวน้อยก็กินนมจังเลยเนาะ เออ ถึงเต้าแล้ว ถึงเต้าแล้ว มีเสียงครวญ เออ ดูท่ายืน ดูท่ายืน พ่อเล่ของเรากินได้ปกติแล้วนะคะแม่ๆ ค่ะ หลังจากที่ได้กินสมุนไพรแล้วก็ยาถ่ายพยาธิไปนะคะ อาการดีขึ้น เริ่มกินขึ้นแล้วนะคะ เริ่มกิน ซึ่งเด็กๆ ของเราก็กิจวัตรก็จะประมาณนี้นะคะ แม่ๆ คะ กิจวัตรก็จะประมาณนี้เลยเนาะนะคะ ก็เป็นครอบครัวช้างตกงานมาจากอยุธยานะคะ พวกเราตกงานมาจากอยุธยาเนาะ ก็เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ซึ่งไม่มีเงินเดือนนะคะ ไม่มีรายได้อะไรเนาะนะคะ ก็ได้คะแนนจากผลไม้ออนไลน์นะคะ ก็จะได้คะแนนส่วนนี้เลยเนาะมาหาหญ้านะคะ สั่งสับปะรดให้กับน้องๆ ของเราเนาะได้กินอิ่มนะคะ บางทีพ่อควานก็ไปหาตัดต้นไม้นะคะ หาตัดต้นไม้สมุนไพรต้นโพต้นโทนนะคะ ต้นกระหุงเนาะนะคะ ให้น้องช้างกินเนาะนะคะ แล้วก็มีหญ้าเนเปียนะคะหญ้าเนเปีย สับปะรดให้น้องนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้บ้างนะคะ ให้น้องได้ทานเนาะนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะนะคะ ที่คอยสนับสนุนคอย support ครอบครัวพ่อโอเล่น้องงามโชคแม่วาสนานะคะ แล้วก็สาวน้อยของเราเนาะขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เรากันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ